คืออันเนี้ยเตาที่สองสวยไหม <laughs> เห็นมันสวยไงเลยถ่ายไว้ให้ดู <laughs> พอเราทำคลิปเสร็จปุ๊บ มีแต่คนอยากกินไง ก็ต้องทำอีกชุดหนึ่ง โอ้โห เป็นไง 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 โอ้ยมันเหมือนแบบหอยทอดที่แบบ ไม่เหมือนหอยทอดอะเหมือนไข่เจียว ใส่ไข่เจียวที่เขาจะใส่หมูสับแต่เราเอามาใส่หอยแทน <laughs> นี่โหสวยงาม คือเราจะอังให้กรอบๆอังให้กรอบๆแล้วกลับฝั่งอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เป็นไง เห็นแล้วเวลาเราไปในตลาดจะเห็นเขาพับใช่ไหม พับหอย คือการถ้าเกิดพับเนี่ยมันต้องมีถั่วงอกอยู่ตรงกลางไง มันเริ่มกระเด็นแล้วแหละ นี่อ่ะ ก็อังไปอันนี้อังไป อังให้กรอบ อังให้กรอบแล้วก็กลับไปอังอีกข้างหนึ่ง ตรงกลางมันก็จะนุ่มไงก็จะกรอบเลยเนี่ยกรอบนอกนุ่มในอ่ะใช่ไหมมันก็จะกรอบนอกนุ่มในเพราะเราพับไว้
ใกล้ดิ
ระวังร้อนนะลูก โอ้เสียง
กรอบ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โหคุยก่อนบ้างก็ได้แล้วไม่กินน้ำจิ้มด้วยคนนี้อ๋อไม่ต้องจิ้มก็อร่อยใช่ไหมปรุงรสไว้ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับเข้ามาในครัวก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นช่วงเลาะเล้าเข้าครัวเห็นไหมครับผมวันนี้เรามีน้องหอยนะครับน้องหอย อ่ะวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ก็ เป็นเมนูที่กินกับน้ำลำไยได้ไหมก็กินได้ครับถ้าเกิดเราจะอุตริกินนะแต่ไม่ได้อุตรินะมันก็ใช้กินกับน้ำลำไยได้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเห็นหอยทอดเนี่ยนั่นแหละ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับผม เราจะทำไก่ทอดนั่นเอง <laughs> มาวันนี้เราจะทำหอยทอดกันนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครมี ถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกนะครับแต่ถ้าใครไม่มีถั่วงอกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไอ้ที่พูดมาวันนี้เนี่ยคืออยากกินหอยทอดแต่ไม่มีถั่วงอกพีเอฟก็เลยไม่เอาถั่วงอกมาใส่ คือเรื่องของเรื่องอ่ะเราจะกินหอยทอดนะครับเราไม่ได้กิน ถั่วงอกทอดเนาะมา เราเตรียมหอยแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องปรุงแป๊บหนึ่งนะว่าใช้อะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยถ้าเกิดเรา หาแป้งหอยทอดได้เราก็ใช้แป้งหอยทอดเนาะถ้าหาแป้งหอยทอดไม่ได้ก็ใช้แป้งทาหน้าก็ได้นะครับ <laughs> จะเอาหาไปไหนเราก็ใช้แป้งโกกิหรือแป้งทอดกรอบอะไรก็ได้นะเอาแป้งมาผสม ลงไปใน ถ้วย พอประมาณนะครับเอาพอประมาณเนาะ นี่ เอาลงไปพอประมาณนะแล้วก็ปรุงรสนะครับแป้งเนี่ยมันที่สำคัญคือเราต้องปรุงรสนะครับไม่ใช่ว่ามันจะอร่อยเองโดยการที่เราเอาหอยเข้าไปแล้วก็ทอดเลยนะ เราก็ใช้ผงปรุงรสนะครับนิดหน่อยแล้วก็เกลือ แล้วก็เกลือเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วก็ อย่าไปใส่เยอะมันจะเค็ม ใส่เกลือนิดนึง แค่ปลายช้อนนะครับให้มันมีรสชาติเนาะ แล้ว ก็คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราผสมน้ำเข้าไป แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปแล้วค่อยๆคนให้เขาเข้าผสม ก็ผสมน้ำประมาณว่าไม่ต้องข้นเกินนะครับแล้วก็อย่าไปใสเกินนะ ช่วงที่เราผสมเนี่ย นะช่วงที่เราคนแป้งเนี่ยเราก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะ เล็กน้อยนะครับผม เพื่อรสชาติ อันกลมกล่อมอย่าไปเยอะนะถ้าเยอะก็เค็มอีกนั่นแหละ สีแป้งก็จะเป็นประมาณนี้ ก็บี้บี้บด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 บี้บี้ให้เขาเข้ากัน แล้วหลายคนก็บอกแล้วเขาใส่ไข่กันตอนไหนคือเราจะไปโปะหน้าก็ได้พี่เอฟลองแล้วนะครับมันจะเหมือนอ้อส่วนอ่ะมันจะแบบยืดๆนะแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยตอนนี้ มันก็แล้วแต่นะแล้วใครจะทำได้สองวิธีนะครับ แล้วก็ใส่ไข่เข้าไป ก็คนให้เข้ากันนะ คือทำกินเองมันดีอยู่อย่างหนึ่งคืออยากกินหอยเยอะเล็กหอยใหญ่ <laughs> อยากกินหอยมากหรือหอยน้อย เราก็ใส่ลงไปได้เลย นี่ไงก็จัดเข้าไป เอาพอประมาณนะพอประมาณก็หมดถ้วยอ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้หน้าตา แล้วเราก็ไปตั้งไฟ ตั้งกระทะแป๊บหนึ่งมาไฟกลางนะครับผมไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะเดี๋ยวมันจะไหม้ ทอดเหมือนเรา ทอดไข่เลย ก็ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับผมมันไม่ใช่ว่าใช้น้ำมันน้อยนะหอยทอดเนี่ย น้ำมันพอประมาณเลยพอสมควรเลยแหละ รอให้กระทะเขาร้อนนะแล้วค่อยใส่ เราตอนใส่หอยเราก็ต้องใส่แล้วค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเขาเนาะ เนี่ยง่ายสุดแล้วทำกินเองที่บ้านสบายๆเดี๋ยวเอาไฟ มันจะแรงเกินไป อ่ะ ใส่ หอย ใส่แป้งที่เราเตรียมไว้แล้วก็เกลี่ยให้เขาแบบ มันกระจายกระจายตัวหน่อยอย่าให้เขาหนาเกิน ถ้าเขาหนาเกินแล้วงานจะงอกนะครับผมนี่เป็นไง ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆอย่าตื่นเต้นกับการทำหอยทอดนะครับทำกินเองที่บ้าน ง่ายมาก นะใจเย็นๆปล่อยเขาไปเลย รอให้เขาไหม้แล้วเราค่อยเก็บ <laughs> แล้วก็แซะแงะเขา ให้ลอยขึ้นมาจากกระทะเล็กน้อย ไง กันเขาจะไหม้ไงเดี๋ยวเขาจะไหม้ เนี่ย โอเค เอาเลยดูกันยาวๆเกมนี้ดูกันยาวๆ หอมมากเลยหอมเป็นไข่เจียวเลย รอให้เขาเหลืองแล้วค่อยกลับสักทีเดียวนะครับ โอเคเนี่ยเราก็อังเขาให้มันค่อนข้างที่จะเหลืองกรอบแบบนี้นะแล้วก็ค่อยกลับ สักทีหนึ่ง กลับให้หน้าหอยมันลงไปข้างล่าง เห็นไหมโอ้ กรอบแน่นอน อาจจะไม่สวยนะครับผมแต่กินได้ <laughs> นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม หอยทอด โอ้โหเป็นไงสีสันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอาแค่เริ่มมานะครับผมอย่าเอาไปจนไหม้นะก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ กลับแล้วก็พับอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดมีถั่วงอกเนี่ยก็จะใส่ตอนนี้นะครับใส่แล้วก็พับเนาะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับวันนี้เราก็กินแต่หอยทอดเฉยๆไปก่อนเนาะ <laughs> โอเคสีสันน่ากินมากเลยก็เดี๋ยวเราจะทำการ พับหอย พับหอยทำไมวะ เนี่ยมันก็จะยืดๆแบบเนี้ย มันก็จะยืดๆแบบเนี้ย ใช่ไหมเราก็จะทำการเอาใส่จานแล้วไม่พับแล้วเพราะว่ามันแตกมันกรอบเกิน มาเราก็เอาหอยใส่จานแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มกันนะครับ ปึ๊บนี่เราก็โชว์หน้าหอยขึ้นไป แล้วก็ฝั่งหน้าที่เป็นหอยขึ้นมา โอ้ถ้ามีถั่วงอกมันจะดูสวยมากเลย แต่วันนี้ถั่วงอกไม่มีนี่ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปทำน้ำจิ้มแป๊บมาเตรียมน้ำจิ้มนะครับ1ถ้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่นะยี่ห้ออะไรก็ได้นะเลือกเอาตามพอสมควรเลยว่าเราชอบยี่ห้อไหน นี่ไงใส่น้ำจิ้มไก่เข้าไปนะครับแล้วก็ เติมน้ำเล็กน้อยปื๊ด เพื่อความเจือจางเจือจาง เสร็จแล้ว นะสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ ซอสพริกนะครับผมเนี่ยใช้ซอสพริกเลยเห็นไหม ใส่ซอสพริกเข้าไป กะเอาอะ รสมือใครรสมือมัน นี่ไงเสร็จแล้วคราวนี้ คนให้เขาเข้ากันเนาะ ก็จะได้กินแล้วหอยทอด นะครับวันนี้ขาดแค่ ถั่วงอกพอดีอยากกินขึ้นมานะครับผม อ่ะ เรามาจัดวางปั๊บ เห็นไหม หอยทอด น้ำจิ้มปึ๊บโอ้โห สวยงามสวยงามเป็นไง จัดไป หนึ่งคำ จัดให้ดูเลย กินได้จริงวับป๊าบนี่โอ้โหกินได้จริงกรอบด้วยนี่ ดูนะ ตักขึ้นมาเนี่ย มีหอยด้วยอ่ะเอาตัวหอยด้วยปุ๊บ ฮืด อร่อย อร่อยมากโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็แค่นี้แหละเจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละ